ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้นะคะพัดจะมารีวิวระบบ CF ใน Live สดนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะพัดได้มาไลฟ์สดเพื่อเคลียร์สต็อกสินค้า แล้วก็เป็นครั้งแรกของการใช้ระบบ CF ใน Live สดนะคะ แล้วก็แบบมีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบจะสมัครใช้บริการยังไง ค่าใช้จ่ายเป็นแบบไหน แล้วพัดใช้ของระบบของใครอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้พัดจะมาตอบคำถามทุกอย่างเกี่ยวกับระบบ CF ที่พัดใช้นะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ แล้วก็คำถามที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากๆว่าแบบคุณพัทใช้ระบบ CF ของเจ้าไหนนะคะ ก็คือบอกเลยอันนี้คือ no sponsor นะ คือพัทไม่ได้สปอนเซอร์ แล้วก็พัทจ่ายเงินเองทุกอย่างนะคะ ก็คือพัทใช้ระบบ CF ของ CF Manager เพจนี้นะ โลโก้สีส้มๆ อันนี้นะคะ ซึ่งแพ็กเกจของเขาเนาะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ตอนที่ก่อนที่พัทจะตัดสินใจเลือกใช้เนี่ยมันจะมีด้วยกัน 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจที่ 1 นะคะ ก็คือเป็นแพ็กเกจแบบเติมเงิน ซึ่งถูกสุดเนี่ยประมาณ 2,900 นะคะ 2,990 หรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็แพ็กเกจที่ 2 จะเป็นแพ็กเกจแบบรายเดือน แล้วก็แพ็กเกจที่ 3 เนี่ยเป็นแพ็กเกจแบบรายปี ซึ่งสำหรับใครที่แบบไลฟ์สดบ่อยๆ ไลฟ์สดเป็นหลักเลยนะคะ พัดมองว่าถ้าสมัครแบบรายปีเนี่ยก็คือจะคุ้มสุดโดยส่วนตัวที่พัดสมัครไปนะคะ คือพัดสมัครแพ็กเกจแบบเติมเงินไปนะคะ มันคือการที่เราอะสมัครปุ๊บก็คือใส่เงินเข้าไปในระบบเลย แล้วพอลูกค้ามา CF ก็คือลูกค้า CF 1 ชิ้นนะคะ ก็จะถูกหักเงิน 1 บาท สมมุติว่าลูกค้าท่านนี้ CF สินค้าทั้งหมด 5 ชิ้น พัดก็จะถูกหักเงินในระบบไป 5 บาทนั่นเอง อย่างล่าสุดใช่ไหม ก็คือมีลูกค้า CF ไป 80 กว่าชิ้นก็คือถูกหักเงินไปประมาณ 80 กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งพัดมองรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แพงอะคือเราเติมเข้าไปก่อนแล้วมันก็ค่อยๆทยอยหักทีละบาททีละบาทออกไปตามจำนวนชิ้นที่ลูกค้า CF เข้ามา ซึ่งพัดมองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็ตอนที่พัดเติมเงินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่มีวันหมดอายุทุกคนนึกออกไหม ซึ่งพัดมองว่าแบบมันโคตรดีอะด้วยความที่มันไม่มีวันหมดอายุ คือมันใช้ได้เรื่อยๆ แล้วอย่างของต้องบอกตรงๆว่าคือส่วนตัวพัดเนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดเป็นหลัก คือพัดจะไลฟ์สดแค่เวลาเปิดคอลเลกชันใหม่ แล้วก็เวลาเคลียร์สต็อกสินค้า เวลาเคลียร์สินค้าหลุด QC พัดจะไลฟ์สดแค่นี้ พัดก็เลยมองว่าแค่ระบบเติมเงินเนี่ยคือเพียงพอแล้ว แล้วก็ตอนที่พัดสมัครไปนะคะ พอดีตอนนั้นมันมีโปรหนึ่งที่พัดรู้สึกว่าพัดชอบสำหรับมือใหม่ คือพัดเนี่ยเพิ่งไลฟ์สดแล้วใช้ระบบ CF ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรก ตอนนั้นมันก็มีแพ็กเกจนี้ทุกคน ตอนที่พัดสมัครนะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยพัดสมัครเมื่อประมาณช่วงกลางเดือนมีนานะคะ พัดสมัครเป็นแพ็กเกจแบบเติมเงิน แต่ตอนนั้นอะราคาแพ็กเกจแบบเติมเงินเนี่ย ตอนนี้มันมีราคาเป็น 2,900 ซึ่งตอนที่พัดสมัครนะคะ เป็นราคาโปรน่าจะ 5,900 ความพิเศษของโปรนี้ก็คือตอนนั้นอะถ้าพัดสมัครแบบ 5,900 ก็คือจะมีคนมาสอนพัดใช้ระบบถึงที่บ้านเลย พัดก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่เรามือใหม่แล้วก็แบบเป็นคนใจร้อนพูดตรงๆ พัดก็เป็นคนหนึ่งที่ใจร้อนขี้เกียจมาแบบนั่งเรียนรู้เองอะอยากให้แบบมีคนสอนแบบตรงจุดโชะโชะโชะแล้วใช้ได้เลย ก็คือตอนนั้นก็สมัครแพ็กเกจ 5,000 ไปนะคะ แล้วก็มีคนมาสอนที่บ้าน ใช้เวลาสอนประมาณน่าจะชั่วโมงถึง2ชั่วโมง ก็คือทำเป็นเลย แต่วันที่สอนกับวันที่ไลฟ์สดจริงๆก็ห่างกันประมาณ 2-3 อาทิตย์เลย มันก็มีบางจุดที่ลืมนั่นเองนะคะ ก็มีบางจุดที่ลืม เวลาลืมอย่างเงี้ย สิ่งที่พัดค่อนข้างประทับใจของระบบ CF ที่นี่นะคะ ก็คือมีหลายจุดเหมือนกันที่เขาสอนแล้ว แล้วพัดก็ลืมด้วยความที่เราไม่ได้ใช้ถูกไหม เขาก็จะมีไลน์ที่เป็นแบบเป็นมีแอดมินในการแบบคอยตอบปัญหาเรา ซึ่งตอบปัญหาเราแบบตลอดจริงๆ คือแบบดึกก็ยังช่วยอะไรเงี้ย คือค่อนข้างประทับใจเรื่องนี้ เอาจริงๆสำหรับคนที่เป็นแม่ค้ามือใหม่แล้วแบบเพิ่งหัดใช้เลยจริงๆอะคือมันมีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าลืมไปตรงนี้ใช่หรือเปล่าติดตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็คือคอยถามแอดมิน แอดมินก็จะตอบตลอดเวลา ซึ่งเป็นจุดที่พัดค่อนข้างประทับใจมากๆ แล้วก็ต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ระบบ CF เนี่ยมีหลายเจ้ามากทุกคน มีหลายเจ้ามากๆ ทุกคนลองไปดู แล้วก็เปรียบเทียบราคา แล้วก็เวลาที่พัดตัดสินใจ พัดตัดสินใจจากจุดนี้อีกจุดหนึ่ง คือตอนที่ทักไปถามรายละเอียดเนาะ พัดก็ถามหลายที่ พูดตรงๆเลย พัดถามหลายที่เปรียบเทียบกัน พัดจะสังเกตจากการบริการในการขายของเขาอะค่ะ ว่าแบบตอบดีไหม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะพัดก็รู้ตัวว่าแบบตัวเองใหม่ไม่เคยใช้เลย แล้วก็เป็นคนขี้สงสัย นึกออกไหมทุกคน คือเราไม่รู้เราก็จะถามอะ คือเราก็จะคอยถาม แล้วก่อนที่จะสมัครอะค่ะ พัดก็จะเทียบเลยว่าแต่ละเจ้าอะเขาตอบแชทเรายังไง บริการดีไหม หรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนั้นพัดก็รู้สึกประทับใจที่นี่มากที่สุด ก็เลยตัดสินใจสมัครที่นี่ แล้วก็ตอนนั้นก็มีถามเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆก็แนะนำมา แล้วก็รู้สึกว่าเราตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกที่นี่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้แพ็กเกจนี้ก็ลองเข้าไปดูในเพจเขาได้เนาะ คุณก็ลองทักไปถามรายละเอียดเขาอีกทีว่าตอนนี้โปรโมชั่นมันเป็นแบบไหนนู่นนี่นั่น แต่ล่าสุดที่พัดถามมานะคะ ก็คือมีโปรแบบเติมเงินราคา 2,900 อยู่ ซึ่งก็ถือว่าราคาน่ารักมากทุกคน เอาจริงๆ แล้วคือเราเติมไปเนี่ย มันก็ค่อยๆหักเงินเราทีละบาทเองทุกคนมันไม่ใช่ว่าเติมไปแล้วหายไปเลยก็เลยมองว่ามันเป็นระบบที่เฮ้ยมันตอบโจทย์แม่ค้าจริงๆแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เสริมนอกเหนือเกี่ยวกับระบบ CF นะคะคือการไลฟ์สดเนี่ยมันดีมากๆสำหรับธุรกิจไหนบ้างเนาะอ่ะสำหรับใครที่ขายเสื้อผ้าแบบว่าเป็นเสื้อผ้าวินเทจเสื้อผ้ามือสองที่มีแบบละชิ้น2ชิ้นอะพัดมองว่าการไลฟ์สดขายเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเราไลฟ์สดแล้วก็ให้ลูกค้า CF เลยจริงๆอะจุดแข็งของเสื้อผ้าวินเทจหรือเสื้อผ้ามือสองอะคือมันมีแค่ชิ้นเดียว แล้วการไลฟ์สดอะมันสามารถเร้าอารมณ์ลูกค้าได้ว่าแบบเฮ้ยทุกคนมันมีชิ้นเดียวนะมีตัวเดียวถ้าอยากได้ต้องรีบแย่งกัน CF แล้วเวลาที่แบบลูกค้า CF หมดไปแล้วอย่างเงี้ยระบบมันก็จะมีแจ้งเตือนทุกคนว่าแบบหมดแล้วจ้าอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบเฮ้ยตัวหน้าฉันต้องได้มัน คือมันดีมากๆมันช่วยเร้าอารมณ์ลูกค้าทำให้ลูกค้าแบบตัดสินใจซื้อของเราเร็วขึ้นมากๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจที่แบบเป็นเสื้อผ้ามือสองสินค้ามือสองสินค้าวินเทจที่มีแบบตัว2ตัวอะไรเงี้ยพัดมองว่าคุณลองมาไลฟ์สดขายมันดีมากมันดีกว่าการที่คุณจะไปแบบซื้อโฆษณายิง ad อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบสิ้นเปลืองค่าโฆษณาอย่างเช่นแบบพัดไลฟ์สดชั่วโมงนึงขายได้80กว่าตัวไม่เสียค่า ad โฆษณาเลยสักบาทก็ถือว่าแบบ คือถือว่าดีมากอะทุกคนพูดตรงๆก็คือดีมากจริงๆดังนั้นใครที่ทำธุรกิจประเภทเนี้ยลองดูเรื่องของการไลฟ์สดพัดมองว่ามันค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็อย่างที่แบบพัดหรือเวลาที่คุณอยากจะแบบเคลียร์สต็อกสินค้าที่แบบมีตัว2ตัวไซส์มีครบไซส์บ้างไม่ครบไซส์บ้างมีบางสีอะไรเงี้ยคุณมาไลฟ์สดปล่อยเนี่ยมันจะทำให้แบบสินค้าออกเร็วมากจริงๆสินค้าออกเร็วมากแล้วสนุกคึกคืนมากลูกค้าเองก็ชอบเขาก็สนุกสนานอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของระบบ CF นะคะซึ่งวิธีการใช้คือไม่ยากเลยพัดสรุปเป็นขั้นตอนคร่าวๆประมาณนี้อย่างที่หนึ่งก็คือเวลาเราสมัครระบบเนาะเราก็ต้องสร้างสินค้าใส่สีใส่ไซส์ใส่จำนวนแล้วก็เชื่อมระบบกับ ตัวไลฟ์สดของเราแล้วก็ปล่อยรหัสแค่นั้นเลยนะคะส่วนใครที่แบบอยากจะใช้ สำหรับใครที่จะสมัครใช้รายละเอียดจริงจังเนี่ยคุณก็คือถามกับระบบ CF ที่คุณสมัครได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องแบบมาสมัครตามที่พัดใช้นะคะ พัดอยากจะมาแชร์ในมุมส่วนตัวละกันว่าคือจริงๆเนี่ยพัดเนี่ยคือเคยไลฟ์สดมานานแล้วนะคะแล้วทำไมครั้งนี้ถึงตัดสินใจว่าจะต้องใช้ระบบ CF ในการไลฟ์สด คือมันเป็นแบบนี้คือพัดเนี่ยเคยไลฟ์สดขายของมาหลายครั้งและปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเวลาไลฟ์สดปล่อยสินค้าแบบสินค้าหลุด QC หรือสินค้าค้างสต็อกที่มีแบบชิ้น2ชิ้น3ชิ้นคือมีจำนวนน้อยๆอะไรเงี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ทุกคนเวลาที่พัดไลฟ์สดใช่ไหมสมมุติว่าสินค้ามันเหลืออยู่แค่2ตัวเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราไลฟ์สดเราก็จะบอกว่าถ้าลูกค้าจะเอาชุดนี้ให้แคปหน้าจอแล้วส่งเข้า inbox ถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งอะค่ะมีคนถูกใจสินค้าชิ้นนั้นมากกว่า2คนบางคนแบบบางทีแบบ5คน6คนแล้วเขาก็คอมเมนต์มาว่าแบบ ชุดนี้พี่ CF นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาคอมเมนต์มันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหน้าจอของพัดกับหน้าจอของลูกค้าบางทีลำดับคอมเมนต์ไม่ตรงกันกลายเป็นว่าอ้าวพัดตัดสินใจให้พี่คนนึงแต่พี่คนนึงก็บอกว่าอ้าวแต่พี่ CF ไปก่อนนะก็คือเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นจริงๆแล้วกลายเป็นว่าแบบคือเราก็อยากขายให้กับทุกคนจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงว่าแบบเราจะให้ใครดีมันก็เกิดเป็นปัญหาเพราะว่าคนที่ได้สินค้าไปก็คือดีส่วนคนที่ไม่ได้สินค้าแต่เขาบอกว่าเขา CF มาก่อนเขาก็น้อยใจอ่ะแล้วเราเป็นคนเป็นแม่ค้านึกออกไหมคะเราก็จะแบบลำบากใจพัดก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามีระบบ CF เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบชัดเจนไปเลยว่าคือใคร CF ได้มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนใน inbox คือคุณก็จะรู้ตัวเลยว่าฉันได้นะหรือฉันไม่ได้คือพัดก็จะไม่ต้องมาลำบากใจว่าจะตัดสินใจว่าชิ้นนี้จะให้ใครอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือปัญหาหลักๆที่พัดเจอคือเรื่องนี้เลยแบบหนักใจพูดตรงๆสำหรับคนเป็นแม่ค้าหนักใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าพัดเนี่ยรักลูกค้าทุกคนเท่ากันแล้วก็ปัญหาที่2นะคะที่พัดเจอก็คือพัดเชื่อว่าคนที่ไลฟ์สดขายของมักจะเจอปัญหานี้เวลาที่ลูกค้า CF ไปแล้วลูกค้า CF นะแต่ไม่โอนนึกออกไหมคะปัญหามันเป็นแบบนี้ทุกคนคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพัดไม่ใช้ระบบ CF ใช่ไหมพัดก็จะต้องไลฟ์สดไปเรื่อยๆก่อนจนจบแต่ลูกค้าบางคนอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาพอใจกับแค่2ชิ้นแล้วเขาอยากโอนเลยก็จะต้องสรุปยอดแล้วก็โอนเงินถูกไหมคะแต่กว่าพัดจะไลฟ์สดจบอีกชั่วโมงนึงเขาแบบอาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากได้แล้วหรืออะไรแบบนี้มันทิ้งช่วงเวลาไปนานมากๆมันก็ทำให้แบบ คือเอาจริงๆลูกค้าเทเยอะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ระบบไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่ลูกค้า F order ได้ก็จะมีข้อความส่งไปแล้วก็ส่งไปพร้อมกับเลขบัญชีซึ่งมันก็จะทำให้คือถ้าลูกค้ารู้สึกว่าพอใจกับ2ชิ้นลูกค้าก็สามารถโอนเงินได้เลยไม่ต้องรอให้พัดแบบไลฟ์จบแล้วค่อยมาโอนเงินมันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการแบบหลุด เปอร์เซ็นต์ในการที่ลูกค้าจะเทเนี่ยน้อยมากๆอย่างเช่นครั้งล่าสุดเนี่ยพัดเอาสินค้าเซลล์มาประมาณเกือบ90ชิ้นก็คือมีลูกค้า F ไปประมาณ80กว่าชิ้นแล้วก็มีหลุดโอนจริงๆที่ F แล้วไม่โอนแค่1ชิ้นเท่านั้นถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆพัดก็เลยรู้สึกว่า การใช้ระบบ CF เนี่ยมันช่วยให้เราแบบคือเราปิดการขายลูกค้าไปแล้วหรือแค่ step การโอนเงินอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ระบบเนี่ยบางทีอะมันทำให้ช้าแล้วลูกค้าเปลี่ยนใจพอมีระบบตรงนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็เลยง่ายขึ้นนั่นเองอันนี้คือจุดที่พัดรู้สึกว่าถ้าเราใช้ระบบเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราง่ายขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้คือจุดที่ทำให้พัดตัดสินใจใช้ระบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของระบบ CF ที่พัดใช้นั่นเองนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube และแฟนเพจของพัดด้วยนะคะวันนี้มาเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย